ข่าวเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่สดใสของเช้าวันนี้นะครับกับคู่นี้เลยนะครับนั่นคือเฮียซีแล้วก็น้องนูนิวนะครับที่ได้เดินหน้าเปิดกล้องซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยกับข้ามฟ้าเคียงเธออย่างเป็นทางการคุณผู้ชม หลังจากนะครับมีการปล่อยภาพ fitting มาให้แฟนๆได้ดูกันเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม แน่นอนว่าครั้งนี้นะครับแฟนๆจะได้เห็นเฮียซีในบทบาทของชลัน องครักษ์ที่ต้องปกป้องดูแลและพาน้องนุนิวนะครับหรือเจ้าชายคณินกลับไปยังประเทศเอมมาลี เพื่อเข้าร่วมการชิงตำแหน่งหานะครับตำแหน่งเพื่อหาคนที่เหมาะสมมาสืบทอดบัลลังก์ต่อไปนะ ซึ่งทางโซเชียลนะครับข้ามฟ้าเคียงเธอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน X ว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะ ชาวเอมมาลีทุกท่าน ได้เวลากลับเมืองอันเป็นที่รักของเราแล้ว The Next Prince Q1 นะคือเริ่มต้นการถ่ายทำเป็นคิวแรกคุณผู้ชม แล้วก็มีการแท็กว่าข้ามฟ้าเคียงเธอเปิดกล้องครับ แน่นอนว่าแฟนคลับนะครับของเหล่านักแสดงก็ไม่รอช้า รีบส่งกำลังใจดีๆ ให้ทั้งทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง จนเกิดแฮชแท็กครับข้ามฟ้าเคียงเธอเปิดกล้องมาแรงครองเทรนด์อันดับที่ 1 กันไปเลยคุณผู้ชม และ keyword นะครับ The Next Prince Q1 นะครับตามมาติดๆเป็นอันดับที่ 2 นี่ขนาดเปิดกล้องวันแรกนะ ปังมากนะครับ ติดเทรนด์กันเลยคุณผู้ชม ต่อมานะครับทางโซเชียลข้ามฟ้าเคียงเธอก็ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนๆ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ต้อนรับอย่างเป็นอย่างดีคุณผู้ชม ด้วยข้อความว่าเอ็มมาลีนิวเจ้าชายคณินและองครักษ์ชลัน ให้เกียรติถ่ายภาพคู่ก่อนเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ พร้อมกล่าวคำขอบคุณสำหรับการต้อนรับกับเอ็มมาลีอย่างอบอุ่น และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้จนติดเทรนด์ทั้งอันดับ 1 และ 2 The Next Prince Q1 #ข้ามฟ้าเคียงเธอเปิดกล้อง เรียกว่าเป็นการเปิดกล้องอย่างเป็นทางการนะคุณผู้ชมเนี่ยก็รอติดตามนะครับ เชื่อว่าหลังจากนี้นะ มีภาพเบื้องหลังออกมาอย่างแน่นอนให้แฟนๆได้รอติดตามนะ ถ่ายปุ๊บก็ต้องมีแบบว่ามาเรียกน้ำย่อยอุ่นเครื่อง
ถูกต้อง
เพราะเชื่อว่าเป็นอีกเรื่องนะครับที่แฟนคลับรอคอย เราก็รอคอยเช่นกันว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่ามีการแบบว่ามากมายมีการทั้งขี่ม้าฟันดาบหลายเรื่องมากนะครับ ทั้งคู่ เขาเรียกว่าอะไรอะจัดเต็มเราก็
เออ
แฟนคลับก็บอกว่ารอดูเราก็รอดูนะครับยังไงก็ ปังเกินต้านอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมรอติดตามกันได้นะครับ อีกหนึ่งผลงานชิ้นเยี่ยมของเฮียซีแล้วก็น้องนูนิวครับ นี่ดูสินะภาพ fitting อ่ะน่ารัก ดูแบบว่าหล่อนี่องครักษ์ก็เท่